สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมมาอยู่กันใน map Fish It นะครับ เราไม่ได้กลับมาในเกมนี้นานพอสมควรเลยนะครับทุกคน หลังจากที่เราอัดคลิปเกม Fish It ไป แล้วตอนช่วงที่เกม Fish It ยังมีคนเล่นประมาณแสนนะครับ ประมาณแสนกว่าๆนะ เออ ตอนนี้นะครับ คนเล่น Fish It อยู่ที่ หนึ่ง เอ็ม หรือ หนึ่ง ล้านแล้วนั่นเองนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ Fish It ด้วยนะครับทุกคนมาถึงจุดนี้ได้ไม่ได้ง่ายเลยนะครับในคลิปวิดีโอตัวนี้ผมขอทำการฟาร์มที่ถ้ำนี้นะครับ เป็นถ้ำ enchant นะ คือผมจะฟาร์มอยู่ สาม ที่ในคลิปนี้ ซึ่งเอาบอกจริง ๆ นะครับ ซึ่งเอาจริง ๆ นะถ้ำ secret อ่ะ เออ ไอพวกหน้าปกคลิปอะครับทุกคน เออ ใครดูหน้าปกคลิปมาแล้วก็น่าจะรู้นะครับว่า คลิปนี้เนี่ย เราจะทำอะไร เราจะได้อะไรนะครับ เออ ของเด็ดของตึง เอาไว้ท้ายคลิป ต้นคลิป มาอยู่กับตอนแรก ที่ผมไป search YouTube ผมก็ได้รู้มาว่า ไอจุดจุดนี้เนี่ย มันฟาร์มเงินดี ก็เลยแบบเออโอเคงั้นลองมาฟาร์มดูละกันนะครับ แล้วก็ทำการเอาปลาทั้งหมดในตัวออกให้หมด เดี๋ยวมาดูกันว่าเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ย เราจะได้เงินมาเท่าไหร่นะครับ ซึ่งอันนี้ผมจะบอกก่อนเลยเวลาผ่านไปในที่นี้คือครึ่งชั่วโมงแล้วกันนะ เออ อันนี้ผมแค่มาทดสอบว่ามันเงินดีจริงหรือเปล่านะครับไปไปลุยกันเลย แต่ก่อนหน้านั้นผมขอสุ่ม buff อะไรให้เรียบร้อยก่อนละกัน buff ที่ผมจะเอาเนี่ยจะเป็นเอา buff ฟาร์มเงินเลยนะครับ จะเอาเป็น buff คำสาปนะ ลบโชค เจ็ดสิบห้า แล้วก็บวก mutation เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะไปลุยเลย ไป ทั้งหมดเราได้ legend มาประมาณ สอง ตัวนะครับทุกคน มาดูกันว่าเงินที่เราจะขายได้เนี่ยจะได้ โอ้ my god my god เลย ได้มาอย่างน้อยเลยทุกคน โอ้โห ไม่เหมาะแก่การฟาร์มอย่างยิ่งนะครับ ไปไปที่ต่อไปกันเลย ไอ้นี้เป็นอีกที่หนึ่งที่ผมได้รู้ข้อมูลจาก YouTube มาว่า โอ้โห มันฟาร์มคอร์สดี ก็เลยอยากลองไปฟาร์มดูนะครับ ที่นั่นก็คือถ้ำใต้น้ำแถมต้องเป็นห้องสมบัติเท่านั้นด้วยนะครับ ไปไปลุยกันเลย เอาจริงเบ็ดผมมันยังกากอยู่ ผมเลยก็เลยทำเบ็ด ghost rod ไม่ได้นะครับ ไอเบ็ดผีอะที่ต้องทำ quest ใต้น้ำนะครับ ผมยังทำไม่ได้ เพราะว่าเบ็ดผมมันยังกากเกิน ไม่สามารถตก secret ในห้องรูปปั้นได้นะครับ ก็เลยต้องรีบเก็บเงินเงินอย่างเดียวเลย รีบเก็บเงินเพื่อซื้อเบ็ดสามล้านให้ได้นะครับ เออ เพื่อพอผมซื้อเบ็ดสามล้านใช่ไหม ผมก็จะลงไปใต้น้ำแล้วก็ทำเบ็ดไอ้นั่นนะไอ้ Ghost Fin Rod อะพอผมทำเสร็จไม่รู้ผมออกชื่อเออออกเสียงถูกไหมนะ พอผมทำเสร็จ ผมก็จะ ไปที่ เอ่อ Ancient Jungle นะครับเออแล้วผมก็จะไปเปิดประตูเปิดวิหารเปิดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปทำเบ็ดเอ่อ Element หรือเปล่า น่าจะใช่แหละมั้ง เบ็ดที่ตึงที่สุดในเกมนะตอนนี้นะครับ ทุกคนเออ ซึ่งผมจะขอออกเสียงเป็น Element แต่ผมว่าน่าจะออกเสียงผิดแล้วทุกคน เออ ช่างมันเถอะนะครับ ไอเบ็ดนั่นอะคือเบ็ด the best of the best เลยนะ ซึ่งตรงนั้นอะผมก็จะ ไป ทำเบ็ดนั้นนะครับ ซึ่งน่าจะทำยากพอสมควรแหละนะทุกคน อ่ะก็ไว้ดูคลิปหลังๆแล้วกันว่า ขั้นตอนการทำเบ็ด Ghost Fin Rod ของผมเนี่ย กับเบ็ด Element Rod จะเป็นยังไง รอติดตามรับชมครับ เอาจริงนั่งฟาร์มตรงนี้สักประมาณชั่วโมงกว่าๆนะเออนั่งฟาร์มตรงนี้สักชั่วโมงกว่าๆแล้วก็ หรืออาจจะครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็ลองมาดูกันอีกรอบหนึ่งอ่ะไป น่าจะครึ่งชั่วโมงแหละทุกคน เออ อ่าเอาจริงเมื่อกี้นะครับ ผมลืมอัดไฟล์ตอนที่ผมไปขายนะ แต่ว่าผมขายมาได้ประมาณแปดหมื่นนะครับทุกคน เออ ประมาณแปดหมื่นนะครึ่งชั่วโมง อ่ะ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็น The Secret เลย ของคลิปวิดีโอนี้ตามที่ผมบอกไว้ต้นคลิปนะครับ จุดนี้คือเกาะเขตร้อนนะครับ มาดูกันว่าหลังจากที่ผมฟาร์มไปเนี่ยหนึ่งชั่วโมงยี่สิบห้านาทีนะครับหนึ่งชั่วโมงยี่สิบห้านาทีนะฮะเราจะได้อะไรมาบ้างไปดูกัน เห็นอะไรไหมครับทุกคน สิ่งสิ่งนั้นน่ะ คือ whale Great Whale Shark นะครับ มันก็คือ secret ของบ่อนี้นั่นเองทุกคน secret เพียงตัวเดียวหนึ่งในเก้าแสนห้าหมื่นเออโคตรตึงครับพี่น้องชาวไทย เอ้ย ไม่ใช่แล้ว โคตรตึงครับ ผมได้มาแล้วนะครับ ในที่สุดสำหรับ secret ตัวแรกในการเล่น Fish It มาทั้งหมดนะครับ secret ตัวแรกของผมนะ เป็นทางด้านของ Great Whale Shark นะครับทุกคนเออผมก็ติดใจที่นี่อย่างหนักหน่วง ไม่ใช่ติดใจแค่นั้นนะครับ Great Whale Shark เนี่ยไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้ผมติดใจแบบหนึ่งร้อยเปอร์หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่ทำให้ผมติดใจน่ะ มันคือราคาที่ผมขายได้ทั้งหมดต่างหาก ตุ้ม หนึ่งแสนแปดหมื่น นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าหนึ่งแสนแปดหมื่นนี่คือหนึ่งแสนแปดหมื่นเพียวๆจากเกาะฤดูร้อนนะครับ ความจริงมันคือหนึ่งแสนสี่หมื่นครับทุกคน ใช่ครับ มันคือหนึ่งแสนสี่หมื่นแต่ที่เห็นเป็นหนึ่งแสนแปดหมื่นอีกสี่หมื่นมาจากไหนครับ ห้องสมบัติ ฟาร์มมาชั่วโมงนึง เอ้ย ครึ่งชั่วโมง ได้มาสี่หมื่น รั่วเลย โอ้โห โคตรจนอ่ะถ้าไปฟาร์มตรงนั้นอ่ะ จนแน่นอนหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์อ่ะทุกคน เออ อย่าไปฟาร์มกันนะครับ ถ้าไม่ได้ติด quest อะไรอ่ะอย่าไปฟาร์มแนะนำให้มาฟาร์มตรงนี้แทนนะครับ แต่ที่ผมเตือนไว้ก่อนเลยนะครับว่าไอ้ตรงภูเขาเขตร้อนเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ legendary เราจะไม่ได้เงินเยอะขนาดนี้นะครับ อันนี้ผมได้ legendary มาประมาณสามชิ้นนะ เงินเลยประมาณนี้นะครับทุกคน ผมได้ legendary มาสองชิ้นก็เงินประมาณหนึ่งแสนสี่หมื่นเอ้ยหนึ่งแสนสามหมื่นสี่หมื่นอะไรประมาณนั้นละมั้งนะทุกคน แต่ ถ้าเกิดว่ามีอยู่รอบนึงนะ เนี่ยรอบนี้แหละ ตั้งใจฟาร์มมากโอ้โห ผมจะฟาร์มไปสักชั่วโมงกว่านะครับ อ่ะ กลับมาขาย ไม่มี regen สักอัน สักอันเดียวไม่มีนะครับ เงินทั้งหมดได้มาสี่หมื่นครับเออ ไอจุดจุดเนี้ย regen ถ้าเราไม่มีอ่ะคือจนนะครับ แต่ถ้ามี regen อ่ะคือรวยครับทุกคน เออ regen ในที่นี้คือ ruby นะไอเพชร ruby อ่ะทุกคน เออนะครับ เพราะฉะนั้นเออถ้าใครคิดจะมาฟาร์มเนี่ยผู้เล่นใหม่ฟาร์มได้นะแถมฟาร์มหิน enchant ดีด้วยทุกคน แต่แนะนำให้มีดวงพอพอสมควรนะครับ ในการมา ฟาร์มหา ruby สำหรับคนที่อยากมาฟาร์มเงินแต่คนอยากมาฟาร์มหิน enchant ก็มาฟาร์มนะ ฟาร์มเลยครับ ตรงนี้หิน enchant ดีที่สุดในเกมแล้วด้วย จุดที่หาหินนั้นได้ดีที่สุดในเกมนะครับ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวไปดูการแก้เครียดของผมหลังจากผมขายของไปแล้วสักหน่อยนะครับไป เอาจริงนะทุกคน ผมคิดว่านะ เบื่อมากกับการมานั่งตกอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาแก้เครียดกันดีกว่าโดยการ สุ่ม skin เงินที่อุตส่าห์หามาได้ดู โอ้ยอีกนิดเดียวจะได้ไอ้ห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว ทำไมมันต้องอยู่ตรงนั้นด้วยฟ้า คือสองเปอร์เซ็นต์อ่ะผมได้มาแล้วเว้ย อันนี้ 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 นะ อู้อีกนิดเดียวห้าเปอร์เซ็นต์ oh no ทำไมวะทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ นี่คือความเกลือ มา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  เป็นไงบ้าง ทุเรศ ทุเรศมาก คนมันติดใจอะครับ อืม โอเค กูหมดตัวละ ไม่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 สุ่มละไม่สุ่มละไม่สุ่มละไม่สุ่มละ จากจะคลายเครียด เครียดกว่าเดิม <laughs> คือตอนแรกอะผมมีไอ้สองเปอร์เซ็นต์แล้วครับ สุ่มทีเดียวได้เฉยแบบงงๆแบบฮะฮะ แต่พอผมมาลองสุ่มรอบเนี้ยรอบเนี้ยคือผมหวังอะไรรู้ไหมทุกคน ผมหวังไอ้ห้าเปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่ามันเป็นแบบคล้ายๆกับสมบัตินะครับทุกคน มันค่อนข้างที่จะสวยชัดๆเลยนะ แต่ก็ไม่ยอมแบบดูตัวเองเลยว่ากำลังเก็บเงินซื้อไอ้ตัวสามล้านอยู่ ก็ดันเสียไปสามแสนแล้วทุกคน เออ อืมเงินฟาร์มตั้งนานเสียแบบโอ้โห what the hell มากเลยอะ what the hell จะจัด ฟาร์มแบบ เป็นหลายชั่วโมงนะครับ เสียหายแบบหายไปเลยอะเศร้าเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ ฝากนิดนึงฝากนิดนึงใครที่ดูใน TikTok อยู่นะครับ ก็ไปติดตามผมใน YouTube ได้นะทุกคน ส่วนใครที่ดูใน YouTube ไปติดตามผมใน TikTok ได้นะครับ ทั้งสองช่องเนี่ยชื่อพี่เซตเหมือนกันหมดเลยนะครับ ทุกคน อ่ะ ฝากด้วยนะครับสำหรับสองช่องนี้นะทุกคน ถ้าอย่างนั้นคลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้จริงๆแล้วไป จบครับ